สบายดี สบายดีพี่น้อง สบายดี FC บ่าวแพงเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ สบายดียามสวยๆ นี่กะลงมาเกี่ยวข้าวพี่น้อง มาย้ายงัวเกี่ยวข้าว ยายอ้วนฮุบออกไปหน้าท่งนั้น บ่าวแพงเกี่ยวอยู่หน้าท่งนี้พี่น้อง ทั้งเกี่ยวทั้งเบิ่งงัวเบิ่งควายนำ มีลุงมาเกี่ยวซอย มีอ้ายวันนาพี่น้องมา อ้ายวันนาแล้วก็บ่าวแม็กมาเกี่ยวซอยมื้อนี้ สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อ อยู่ใกล้อยู่ไกล แล้วท่งนี้ก็สิฮุบออกไปท่งพุ้นพี่น้องเอ้ย อ้ายวันนา บรรยากาศท่งนา ท่งไฮ่ท่งนาพี่น้อง ท้องฟ้าแจ่มใสมื้อนี้ เกี่ยวข้าวนำกันเด้อ ส่งกำลังใจมาก็ได้พี่น้อง มื้อนี้อากาศแจ่มใสดี อากาศดีดี ลมวอยๆ มาเกี่ยว โอ้ ลุงบ่าวแพงกับอ้ายวันนา เกี่ยวข้าวพี่น้อง มื้อนี้เกี่ยวอยู่สี่คน ยายอ้วนไปเบิด มาเกี่ยวข้าวนำบ่าวแพงพี่น้อง เกี่ยวบ่เข้าอีกแล้วบ่าวแม็ก เปลี่ยนเกี่ยวแล้วบ่
เปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนแล้ว
อ๋อ ก็เรียกว่าบ่เปลี่ยน มาพี่น้องมา มื้อนี้แบ่งภาระแบ่งหน้าที่กันพี่น้อง ยายอ้วนไปท่งพุ้น บ่าวแพงอยู่ท่งพี้ กับอ้ายวันนากับบ่าวแม็กกับลุง บ่าวแม็กก็มาเกี่ยวซอย อ้ายมาสี่คนพี่น้อง จักผู้หนึ่งไปไสเลย ลาวขึ้นไปเกี่ยวอยู่เทิงบ่ลุง สี่คนพี่น้องเอ้ย แดดก็มาฮ้อนแท้ ตอนนั้นยังลมอยู่ดีๆ เลยพี่น้อง กลับมาแดดฮ้อนอีกแล้ว ข้าวก็ข้าวหยุ่งพี่น้อง บ่าวแพงอยากปูสาดนอนเกือกโลด ข้าวหยุ่งแนวนี้ เหลือใจเนาะพี่น้อง พู้ ปูสาดนอนเกือกก็ได้เหลือใจแฮง แดดมันฮ้อน บรรยากาศ คันบ่ลมนี่ตายแท้ๆ พี่น้อง บ่าวแพงนี่ เหนี่ยวแดด ดีแต่ยังลมแหน่น้อยหนึ่ง อีกมื้ออื่น บ่าวแพงก็ขนอีกพี่น้อง ขนต่อ อยู่คนละท่งเลย มื้อนี้บ่ได้คนงานพี่น้อง ก็เลยเกี่ยวกันสี่คน คนงานอันน่ะ เขาเจ้าไปทางอื่น ไปเกี่ยวทางอื่น เพราะว่าช่วงนี้คนจ้างหลายพี่น้อง คนจ้างหลายก็เลยหาคนงานก็ยากบาดนี้ <coughs> พุ้นแหละ ของเพิ่นแล้วพุ้นแหละพี่น้อง จั่งสิหาได้ ไคแน่ ลมมาแล้ว เย็นวอยวอย ลุยพี่น้องลุย อ้ายมาสี่คนมื้อนี้ จักสิกินข้าวเที่ยงกับหยังแหละพี่น้อง จักสิเอาหยังสู่อ้ายสู่ลุงกิน พอดีแล้ว ปิ้งกบแล้วลุงถือเสียมลงมาขุดกบอยู่พู้น โอ้ย ลมเย็นดีแท้ๆ พี่น้องเอ้ย คือมาพัดตาแท้ เป็นตานอนเว็นแท้ ได้แต่คิดแต่ก็นอนบ่ได้พี่น้อง นาเกี่ยว โอ้ย จิบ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  สู้กับต้นข้าว เกี่ยวไว้พี่น้อง หล่าวใส่ หล่าวใส่ คันได้ส่ำนี้จัก 10 คนนี่บ่าวแพง แป๊บเดียวเท่านั้นแหละพี่น้อง แล้ว หล่าวใส่ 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 เหลืออยู่นี้แล้วก็ขึ้นไปเอาอยู่เทิงต่อพี่น้อง นากะสุบบ่พร้อมกันกระจ๊อกกระแจ๊ก บ่องละไฮ่สองไฮ่ มันกระจ๊อกกระแจ๊กเนาะพี่น้อง มันสุกบ่พร้อมกัน บ่าวแพงปาเป็นนาเหือมาหลายปี มาเฮ็ดเอาผัดงาม ปามันเป็นนาเหือ 2 ปี 3 ปีมาเฮ็ดงามเนาะ แต่กี้เฮ็ดเรื่อยๆ น่ะบ่ได้งามได๋
หน้าดินมันเข้าที่เด้ ธรรมชาติมันเด้นะ หน้าดิน
เกี่ยวไปเกี่ยวมาฝนพี่น้อง เบิ่งครึ้มฝนมาอีกแล้ว อย่าห้ำข้าวบ่าวแพงเด้อ บ่าวแม็กเกี่ยวพี่น้อง เกี่ยวแบบใด เกี่ยวง่ายๆ สอนวิธีเกี่ยวง่ายๆ ดูบ่าวแม็ก
นี่แหละ
สอนวิธีเกี่ยวง่ายๆ มันคือ พัดสิมาพี่น้อง ไปตกมานี่ เอาอีกแล้ว บ่าวแพงสิได้ฮุบหอบ ข้าวเกี่ยวไว้บักหลายหนึ่ง บ่น่าไว้ใจอีกแล้ว ฝนฟ้าอากาศนี่ โอเคพี่น้อง มาฮอดนี่ก็ขอจบคลิปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เกี่ยวข้าวต่อก่อนเด้อ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ และก็กดติดตามให้บ่าวแพงพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวแพงเฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้อง เกี่ยวข้าวนำกัน มุดจอ มุดจอ สบายดี สบายดีพี่น้อง